ก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันนะคะ จากนั้นก็จะกดข้างๆนะคะ นี่แล้วก็จะล้างแบบผ่านไปได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันแบบ เจาะสิวและดูดสิวนะคะ เจนจะใช้แผ่นแปะสิวที่เจนมีอยู่ที่เจนใช้มาเป็นประจำอยู่แล้วว่าทุกคนก็คือตัวของ Olive Young นะคะ ซื้อแล้วซื้ออีกเนาะแล้วก็เจนเคยใช้ทั้งสีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ตัวที่เจนใช้แล้วก็ชอบมากที่สุดเนี่ยคือตัวสีฟ้า เนื่องจากว่า 2 ตัวนี้เขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซส์ก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วอ่ะแผ่นของตัวสีฟ้าเขาอ่ะมีความหนากว่าก็เลยสามารถที่จะดูดหนองออกมาได้มากกว่าสำหรับเจนนะ จะรู้สึกว่าตัวนี้เขามีความบางกว่า ดังนั้นเนี่ยพอบางกว่าเนี่ยมันรู้สึกว่าดูดหนองออกมาได้น้อยนะคะ ตัวเจนก็เลยจะสะใจกับตัวนี้มากกว่าค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนเจนก็จะมาแบบสบายๆใช้ให้ดูนะคะ แล้วก็เราจะมาเจาะสิวกัน ซึ่งสิวที่เจนเป็นเนี่ยก็ จะเป็นตรงนี้นะคะ ที่เจนเนี่ย จะมาเจาะพร้อมกับทุกคนเนาะ ก็จะเป็นสิวตรงกลางตรงนี้ตรงคางนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะเราก็มาพร้อมกับเข็มเจาะสิวนะคะ ซึ่งเจนก็ซื้อมา ระยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเข็มทางการแพทย์เนาะ ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 21 นะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 25 นะคะ 21 เนี่ยเขาจะมีความใหญ่กว่า แล้วก็ 25 เนี่ยเขาก็จะเล็กลงมานะคะ เดี๋ยวขอโชว์ 21 ให้ดูก่อนเนาะ นี่ 21 จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน 25 นะคะ เจนจะใช้บ่อยกว่าค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาซูมกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ จะเป็นเข็มที่ใช้ ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ทิ้ง คือมันต้องทำใจมากเลยเพราะจริงเสียดาย แต่ว่าเข็มพวกนี้ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อทางออนไลน์เอานะคะ ก็จะมีตัวของยาแต้มสิวนะคะ แล้วก็ตัวของ cotton bud นั่นเองเนาะ แล้วก็แผ่นแปะสิวนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าสิวเจนอะเขาขึ้นมาเป็นหนองเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะแค่สะกิดเฉยๆนะ พอเราสะกิดเฉยๆเนี่ย เจนจะใช้เบอร์ 25 นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ มันก็จะกดออกมาแบบนี้นะ นี่ ดึงออกมา ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเข็มเบอร์ 21 นะคะ อันนี้เป็นเข็มเบอร์ 25 นะคะทุกคน นี่เขาก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันนะคะ ก็ 21 ก็จะใหญ่กว่าอ้วนกว่านะคะ ส่วน 25 เนี่ยก็จะ เล็กแบบนี้นะ ตอนที่แบบเรามีหนองขึ้นมาแล้วแค่สะกิดอะค่ะ เจนก็จะใช้เบอร์ 25 นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจาะสิวกันค่ะ เจนก็อยากจะทำความสะอาดตัวของสิวก่อนนะคะ ก็จะใช้ cotton bud เนาะทำความสะอาดด้วยตัวของยาแต้มสิวที่เป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ cotton bud อันนี้เป็นของนางพยาบาลนะคะ เป็นตัว makeup cotton bud นะทุกคน ก็รู้สึกว่า ดีนะคะ เพราะมีตัวแบนๆแบบนี้ให้นะ ที่ทุกคนเราชอบจะเห็นเป็นตัวกลมๆอ่ะเขาทุบเป็นแบนๆให้นะ แบบเนี้ย ดูดิ เดี๋ยวจะหยดใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาเช็ดก่อนนะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ เราอาจจะเผลอไปจับอะไรมาอย่างเงี้ย เนาะ เราไม่อยากให้มันแบบว่าเข็มไปเจาะแล้วก็ติดเชื้ออีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆก็มีแบบหัวหนองออกมานิดนึง เราก็จะมาใช้ตัวของคอตตอนบัดนะ บีบออกมานะคะ เท่านี้นะ มันจะออกมาแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ เขาก็จะมีเลือดออกมาแล้วนะ หนองอ่ะออกมาไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะทุกคน ซับเลือดซับหนองสุดๆแล้วนะคะ พอเราเสร็จขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมา ใส่ยาเหมือนเดิมนะคะ ตรงที่เราเป็นสิวนะ ประมาณนี้ใส่เป็นคอตตอนบัดก่อนแล้วก็แต้มๆนิดนึงนะคะ จริงๆจะใช้มือของเราเนี่ยแต้มไปเลยก็ได้ถ้า มั่นใจว่ามือสะอาดนะคะ ซึ่งเจนจับกล้องจับใดๆหลายอย่างนะคะ ก็ จะไม่ได้สะอาดมากก็เลยต้องใช้คอตตอนบัดให้ทุกคนดูนะคะ ทีนี้พอเราทาตัวของ ยาแต้มสิวเข้าไปแล้วอะค่ะทุกคน เราก็จะปล่อยให้มันแห้งนะคะ แล้วเราค่อยใช้ตัวของแผ่นแปะสิวนั่นเองนะคะ แผ่นแปะสิวที่เจนจะใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นของสีฟ้านั่นเองนะคะ Olive Young สีฟ้าเนาะ ซึ่งเขาก็จะมา2ไซส์นะคะ ก็คือจะมีไซส์ 10 mm แล้วก็ 12 mm นะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้กันนะคะทุกคนไซส์ 12 mm เนาะ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้มันจะมาพร้อมกับแผ่นที่ปิดชั้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มาดูตัวนี้กันเนาะ เจนจะใช้ตัวนี้ ก็จะเอาออกมานะคะ แล้วก็เขาก็จะโผล่มาครึ่งหนึ่งให้เราแบบนี้เนาะ วิธีการเนี่ยใครจะใช้แหนบก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เจนก็ใช้มือจับตรงขอบๆแล้วก็มาติดนะ แตะ จับตรงขอบๆออกมานะคะ แล้วก็กะได้เลย นี่ ออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ จากนั้นก็จะกดข้างๆนะคะ ให้มันแนบสนิท ส่วนตรงข้างบนเนี้ยค่ะ เราก็ค่อยกดนิดนึง แต่ไม่ต้องไปกดแรงนะคะ เพราะว่ามันอักเสบอยู่เนาะ นี่ โอเค จะเห็นว่ามันมีความเงาๆนะคะ เนื่องจากว่าแผ่นแปะสิวตัวนี้เขามีความแบบว่าใสๆนะคะ มันจะไม่ได้เป็นแบบขุ่นๆ มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งของ CosRX นะคะ ที่มันเป็นแบบขุ่นๆน่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นความแดงที่มันทะลุออกมาให้เราเห็นเนาะ ก็จะเป็นของ CosRX นะคะ จะมีความขุ่นๆ แล้วก็มีไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบติดตรงแค่แบบตรงหัวแบบเนี้ยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Olive Young เนี่ย ข้อดีคือเขาดูดออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือมันมีความใสนะคะ แล้วมันก็จะเห็นชัดว่าเราเนี่ยติดแผ่นแปะสิวนะคะ แล้วเนื่องจากมันใสมันก็แดงถูกไหม คนก็เห็นว่ามันแดงแล้วก็มันดูดหนองออกมาเนาะ แล้วเราไม่รู้ตัวว่าหน้าเราอะคือมีหนองแบบกลมๆอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็แบบใช้ชีวิตแล้วก็คุยกับชาวบ้านไป วันนี้เราก็เลยจะมาดูเนาะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้กี่แผ่นกับสิวตุ่มนี้ที่เราเจาะหนองออกไปแล้วนิดนึงเนาะ ทุกคนเราไม่ได้แบบเค้นมากเนาะ มันเหมือนแบบออกมาสักประมาณเท่าไหร่อะ 30-40% ไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันมีแบบว่าซ่อนอยู่ใต้ผิวเราอีกเยอะเลยนะคะ เราก็ใช้มันดูดออกมา ส่วนใหญ่อะเจนจะใช้ประมาณ 2-3 แผ่นเนาะแล้วก็ติดไปยันเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าแผลมันปิดแล้วอะไรเงี้ย ก็ค่อย เอาตัวของแผ่นเนี่ยออกนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันว่าเราจะใช้กี่แผ่นกับสิวตุ่มนี้นะคะ แต่ว่าตุ่มใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมีหนองซ่อนอยู่อีกเยอะเนาะ แต่ว่าเราก็มาลุ้นกันแบบสวยๆขำๆนะคะ ว่าวันนี้เราจะใช้แผ่นแปะสิวของ Olive Young สีฟ้ากี่แผ่นนั่นเองนะคะ แผ่นแรกนะคะ ก็คือ 10:34 นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแผ่นที่2จะมาเปลี่ยนในกี่โมงนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2ชั่วโมงสำหรับเจนเนาะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:42 น.นะคะ ก็ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ มันดูดมาได้มากขนาดไหนเนาะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะเป็นมัวๆขึ้นมาประมาณนี้นะ ก็คือมันก็ดูดหนองออกมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งประมาณนี้เราก็อยากที่จะเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วนะคะทุกคน โดยเวลาที่เราจะเปลี่ยนแผ่นใหม่อะค่ะ เจนจะใช้ตัวของแหนบนะคะ เจนว่าไม่อยากแงะด้วยมือนะ ก็จะใช้ตัวแหนบซะมากกว่านะ นี่ มันก็จะเป็นขุ่นๆประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ถือว่าดูดออกมาได้เยอะพอสมควรนะ ทีนี้ค่ะ มันก็จะเหลือแบบนี้เนาะ เจนอะก็จะติดอีกแผ่นหนึ่งนะคะทุกคน
จากขอบๆเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดูดออกมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ เจนก็จะไปนอกสถานที่แล้วก็ไปเปลี่ยนตัวแผ่นแปะสิวนอกสถานที่เช่นเดียวกันด้วยนะคะ 4 โมงนะคะทุกคน เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็น ขาวๆตรงนี้แล้ว ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาดูกันว่าตรงนี้เขาดูดออกหมดแล้วหรือยังนะคะ เท่าที่เจนเห็นเนี่ยคือมันใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาแค่หนองนิดเดียวเป็นขุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขาวๆประมาณนี้นะคะ นี่ยังเป็นหัวเปิดอยู่เลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเลือดกำลังจะออกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหนองที่ออกมาก็ไม่ได้เยอะนะ เท่านี้เอง ดังนั้นก็จะติดอีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็ค่อย เอาออกตอนก่อนนอนค่ะ แผ่นนี้เจนก็จะติดไปจนถึงอาบน้ำนอนเลยนะคะ ก็คือเจนจะไปล้างหน้าพร้อมกับตัวแผ่นแปะสิวตัวนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวของโฟมล้างหน้าเข้าไปในแผลที่เป็นแผลเปิดของเราเนาะ เพราะเมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบชมพูแบบแผลเปิดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกตอน4 ทุ่มละกันค่ะ เราก็จะใช้ออยล์ล้างหน้านะคะ ทาล้างทับตัวของแผ่นแปะสิวไปได้เลย ซึ่งแผ่นแปะสิวตัวเนี้ยมันแบบมีความเหนียวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะหลุดไหมนะคะ เวลาที่เราใช้ตัวของออยล์ล้างหน้านะคะ ซึ่งเจนก็จะใช้ออยล์แล้วก็จะไม่แกะแผ่นแปะสิวออกนะคะ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่แล้วก็จะล้างแบบผ่านไปได้เลย นางก็จะยังไม่หลุดนะ ออยล์มันก็จะไม่เข้าไปในหัวสิวที่เปิดอยู่นะทุกคน ซึ่งเจนก็จะไม่แกะออกแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนโดนน้ำกันว่านางจะหลุดหรือเปล่านะคะ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ยังไม่หลุดนะคะเนี่ยให้ดู ทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะมาดึงแผ่นแปะสิวตรงนี้ออกกันนะคะดูซิมันยังเหลืออยู่หรือเปล่านะ ขอบขอบเขาจะเริ่มแบบลุยๆแล้วเห็นไหม เพราะว่าเขาโดนน้ำไปนะคะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยยังเหนียวอยู่ นี่ ก็คือเหนียวมากนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เจนทายาแต้มสิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเจนก็จะปล่อยให้ สิวของเราอะค่ะเขาแบบหัวแผลอะมันปิดเนาะตลอดทั้งคืน8ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็ลองมาจับดูลองมาดูสถานการณ์ว่าเขาแบบว่าแผลปิดหรือยังนะคะแต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจค่ะเราจะมาติดแผ่นแปะสิวอีกรอบนึงก็ได้นะคะก่อนที่เราจะใช้พวกมอยเจอไรเซอร์หรือครีมกันแดดนะคะถ้าเรายังไม่อยากให้สารเคมีเนี่ยไปทำให้ตัวของสิวเรามันระคายเคืองมากขึ้นนะคะก็ใช้แผ่นแปะสิวปิดอีกรอบนึงก่อนแล้วก็ทาตัวของครีมกันแดดทับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะแกะออกทีหลังก็ได้ตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยตรงกาวออกอะไรแบบนี้นะคะเจนก็ใช้วิธีการนี้ในการปกป้องสิวของเจนเนาะที่มันยังอ่อนแออยู่เนาะไม่อยากให้มีครีมไม่อยากให้มีฝุ่นไม่อยากให้โฟมล้างหน้าเนี่ยเข้าไปในตัวของสิวนะคะแผ่นแปะสิวตัวนี้ก็ช่วยได้มากเลยเนาะแผ่นแปะสิวมีหลายยี่ห้อมากๆที่ ใช้ได้ดีนะคะส่วนตัวเจนใช้ตัวของ Olive Young บ่อยเพราะว่ามันราคาถูกนั่นเองนะคะก็คือได้เป็น100กว่าชิ้นนะแล้วก็ราคา100กว่าบาทเนาะคือใช้แล้วมันไม่ห่วงเพราะว่าสิวตุ่มนึงอ่ะบางทีเจนใช้ 3-4 แผ่นเลยนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเจนก็จะเลือกใช้อะไรที่มัน ไม่แพงเนาะใครนะคะที่สนใจอยากที่จะใช้แผ่นแปะสิวนะคะจนหายจนสิวหายเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้ดูหวังว่าผู้ดูนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะใครอยากเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าจะได้มีแรงนะคะว่ามีคนดูแล้วก็จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ Good night ค่ะ